มาบางแสนปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้น สองศูนย์ห้า คุ้มค่าครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนมีแค่โซนเดียวแต่นี่คือ สอง โซนครับ กับบางแสนที่ม.บูรพาครับ แหม่ มุมนางแบบครับ ว้าว ว่ากันว่าธรรมชาติจะปรับตัวให้กับผู้ที่อยู่รอดได้เท่านั้น สัตว์ทะเลก็เช่นเดียวกันครับ สัตว์บางชนิดที่เป็นสัตว์เล็กอยู่รอดได้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนี้ เราจะไปดูครับว่าสัตว์เหล่านั้นอยู่ในอควาเรียมแห่งนี้ครับ โอ้สวัสดีสาวน้อย ว่าไงสาวน้อย โอ้